สวัสดีสมาชิกแฟนหมัดมวยทั่วประเทศนะครับ ช่องวิเคราะห์มวยไทยขอนำเสนอการวิเคราะห์วิจารณ์ความน่าจะเป็นของการแข่งขันศึก True for You มวยมันวันศุกร์ทีเด็ดชอบหลังชั่งประจำวันศุกร์ที่ 20 ตุลาคม 2566 นะครับมวยรายการนี้ทำการแข่งขันกันที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตครับเริ่มแข่งขันในเวลา 18 นาฬิกาแล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดทางช่อง True for You ช่อง 24 ในเวลา 18 นาฬิกาเช่นกันนะครับวันนี้ถือว่าจัดได้ดีมากครับโดยเฉพาะคู่เอกน่าดูน่าชมเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็จะไปทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับฝากแฟนมวยไว้ด้วยสำหรับสายลุ้นสายเชียร์นะครับคนไหนชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับออกตัวบางทุนครบจบได้ในที่เดียวครับมวยพักยก 24 ครับสปอนเซอร์ใจดีของเราบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยมวยพักยก 24 ครับเป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติเลทราคาส่งตรงจากเวทีให้แฟนมวยได้ลุ้นได้เชียร์นะครับเล่นอยู่บ้านแต่เหมือนได้เล่นในเวทีครับออกตัวได้ในที่เดียวสนใจอยากเป็นสมาชิกของมวยพักยก 24 แอดไลน์ไปที่ @pk24 ครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับมวยพักยก 24 ขอบคุณไว้ด้วยนะครับ ไปดูกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดประจำวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างหยกนาทีส.ก้องเกียรตินะครับเจอกันกับภูฟ้าโชติบางแสนในพิกัด 120 ปอนด์ครับเมื่อเช้าหยกนาทีขึ้นเหยียบตาชั่งชั่งได้ตามพิกัดส่วนภูฟ้าโชติบางแสนครับขึ้นเหยียบตาชั่งชั่งได้ 120.4 ลดไป 4 ขีดครับ หยกนาทีส.ก้องเกียรติหรือว่าหยกนาทีป.อำพลนครอุบลนะครับเป็นคนจากจังหวัดอุบลครับซ้อมที่ค่ายมวยจ่าติ๊กอุบลปีนี้ 16 ปีนะครับน้ำหนักปล่อยๆ67น้ำหนักปล่อยๆ57 กิโลสูง 170 เซนติเมตรครับทรงสไตล์การชกครับเป็นมวยเข่าเปิดเกมนะครับเตะหนักต่อยแรงครับปั้มตีแข็งแกร่งฟันศอกคมหัวจิตหัวใจเกินร้อยบูสู้ดีปลายมีฮึดครับเคยชนะมา ฟอร์มล่าสุดนั้นชนะน็อกยก 4ซุปเปอร์แบงค์สิทธิ์ครูอินมาครับที่ศรีสะเกษ13 สิงหาคม 66 ครับส่วนคู่ชกคู่ปรับคนเดิมครับภูฟ้าโชติบางแสนหรือว่าตอบ้านตาลคนลำพูนครับมาซ้อมที่ค่ายมวยสอทองใบจังหวัดลำพูนอายุ 19 ปีน้ำหนักปล่อยๆ59 กิโลสูง 170 เซนติเมตรครับประเภทจังหวะฝีมือดีครับเปิดเกมเดินเตะเดินเตะเดินต่อยเน้นที่แข้งเน้นที่วงนอกนะครับหลักเหลี่ยมเชิงมวยสมองมวยถือว่าใช้ได้หน้าเสือแข็งครับฟอร์มล่าสุดครับชนะน็อกยก 4 เพชรขุนศึกเพชรสุภานันท์เมื่อวันที่ 8 กันยายน 2566 ที่เวทีรังสิตวันนั้นต่อยไว้ 120 ปอนด์ครับคู่นี้เจอกันมานะครับต่อยกันครั้งก่อนเจอกันพิกัด 118 ปอนด์วันนี้เพิ่มน้ำหนักมาเป็น 120 ปอนด์นะครับ ทัศนมุมมองผมครับชอบไปที่ทางด้านของ หยกนาทีส.ก้องเกียรตินะครับปลายแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะครับต้นๆอาจจะลำบากหน่อยเพราะว่า หลักเหลี่ยมเป็นรองภูฟ้านะครับแต่ปลายครับการยืนระยะเบียดเสียดสีดีกว่าจะชนะย้ำแค้นภูฟ้าโชติบางแสนอีกครั้งหนึ่งครับ คู่ที่2ต่อกันเลยนะครับก้องพนัสนอนุวัฒน์ยิมหรือว่าซุปเปอร์ท็อปปออ่อนนุชเจอกันกับตาต้าเล็กยวนบ้านแท่นหรือว่าตาต้าพอหลักบุญในพิกัด กันที่125 ปอนด์ ก้องพนัสครับเมื่อเช้าเหยียบตาชั่งชั่งได้ 125.6 ลดไป 6 ขีดส่วนตาต้าเล็กชั่งได้ 125 ตามพิกัดนะครับ คู่นี้ครับคู่ขี้สูสีหุ่นนะครับรูปร่างโครงสร้างใกล้เคียงกัน ไอ้เจ้าก้องพนัสนอนวัดยิมนะครับ เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์ซ้อมนอนวัดยิมอายุ 18 ปีน้ำหนักปล่อย 60 กิโลสูง 176 เซนติเมตรเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวนะครับประเภทเข่าแหลมเปิดเกมเดินเตะหนักต่อยแรงนะครับ คีบค้ำดันแทงดีขวางหน้าแทงยัดไส้แรงหมัดศอกคม ฟอร์มหลังแพ้นอกยก 3 เพชรน้ำตาลโอ้โหมอเตอร์ 5 กันยายน 66 ครับก็ถือว่าเป็นมวยที่อาวุธครบเครื่องนะครับเป็นมวยเข่าที่มีอาวุธทั้งนอกทั้งในแต่ว่า ก็โดนหนักๆแรงๆไม่ค่อยได้นะครับส่วนตาต้าเล็กยวนบ้านแท่นมวยอุบลซ้อมพอหลักบุญนะครับอายุ 17 ปีน้ำหนักปล่อยๆ 59 สูง 175 สูงใหญ่ยาวเช่นกัน เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นนะครับเตะหนักต่อยแรงนะครับมีทั้งนอกมีทั้งในแทงยัดไส้แรงคล้ายกันนะครับล่าสุดเสมอกับเพชรช่องจอมบอลมหาชัย 15 กันยายน 66 ที่รังสิตต่อยไว้ 121 ปอนด์ครับ คู่นี้นะครับคู่นี้ทัศนมุมมองผมชอบไปที่ก้องพนัสนอนวัดยิมจุดได้เปรียบนะครับจุดได้เปรียบผมดูไปที่เวทการชกนะครับวันนี้ต่อย 125 ปอนด์นะครับวันนี้ต่อย 125 ปอนด์เป็นการปล่อยน้ำหนักต่อยซึ่งน้ำหนักตัวไปปล่อยก้องพนัสได้เปรียบนะครับฉะนั้นผมมองว่าวันนี้ก้องพนัสดีกว่าฟอร์มโดยรวมก็ไม่เป็นรองจะชนะตาต้าเล็กยวนบ้านแท่นครับ คู่ที่ 3 เป็นมวยรอบ CPF เงินล้านเจริญยศบุรณามวยไทยหรือว่าเจ้าองซานเพชรยินดีอะคาเดมี่เดิมเจอกันกับรถถังอีสานหลังคาเหล็ก คอนสตีลนะครับคู่นี้นะครับพิกัดกันที่119ปอนด์เจริญยศชั่งได้ 119.6 ลดไป 6 ขีดส่วนรถถังอีสาน ชั่งได้ 119 นะครับ ตามพิกัดครับ สำหรับเจ้าเจริญยศบุรณามวยไทยนะครับก็ไม่ต้องสืบนะครับมวยของค่ายบุรณามวยไทยจากจังหวัดตากนะครับอายุ 25 ปีน้ำหนักปล่อย 58 สูง 165 เป็นมวยเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงประเภทบูดุดันครับเปิดเกมเดินหน้าท้าแลกท้าชนเตะขาเจาะยางต่อยรุนแรงหัวจิตหัวใจคือร้อยในล็อกปั้มตีแข็งแกร่งต่อยหมัดฟันศอกคม ลุ้นนับลุ้นน็อกได้นะครับฟอร์มล่าสุดสะดุดพ่ายกับเพชรธรรมราชพิทักษ์ทางหลวง 8 กันยายน 66 ที่รังสิตต่อยไว้ 118 ปอนด์ส่วนรถถังอีสานหลังคาเหล็ก CC สติลหรือเพชรเดินชนดาบรันสารคามมวยกาฬสินธุ์ซ้อมดาบรันสารคาม 18 ปี 160 เซนติเมตรนะครับก็เป็นมวยถนัดขวาบูดุดันเช่นกันนะครับตามชื่อเลยรถถังอีสานหรือว่าเพชรเดินชนนะครับประเภทเปิดเกมเดินหน้าท้าแลกท้าชนเตะขวาต่อยขวานำวงในขวาคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นบูสู้หัวใจเกินร้อยครับฟอร์มล่าสุดชนะน็อกยก 4 ธงชัยนุ้ยสี่มุมเมือง 8 กันยายน 66 ที่รังสิต 119 ปอนด์ทัศนมุมมองผมคู่นี้ชอบที่เจริญยศบุรณามวยไทยนะครับ มวยทรงเดียวกันสไตล์เดียวกันนะครับบูสู้ด้วยกันทั้งสองฝั่งแล้วก็ลุ้นนับลุ้นน็อกหนักแรงทั้งคู่ครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้ทั้งคู่นะครับชอบไปที่ท่าทนโหดความอดทนของเจริญยศบุรณามวยไทยนะครับอีกอย่างกระดูกประสบการณ์ การผ่านมวยนะครับต่อยมาก่อนต่อยมานานกว่าวันนี้จะชนะรถถังอีสานหลังคาเหล็ก CC สติลครับ ปิดท้ายกันที่คู่เอกไม่ดูไม่ได้นะครับใครที่เป็นแฟนมวยพันธุ์แท้เป็นการป้องกันแชมป์108 ปอนด์นะครับ True4U ของทางด้านแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์นะครับเจอกับด่วน99สจโต้งปาจีนในพิกัด108 ปอนด์แหลมโพชั่งได้109ลด1ส่วน ด่วน99ชั่งได้ 108.6 ลดไป6ขีดนะครับเก่งเล็กเจอกันกับเก่งใหญ่ แหลมโพนะครับมวยจากปัตตานีอายุ21ปีซ้อมสิงห์มาวินน้ำหนักปล่อยๆ56สูง165นะครับ10ไฟหลังสดมากแพ้แค่ไฟเดียวนะครับเป็นประเภทมวยเข่าถนัดซ้ายเปิดเกมเดินเตะซ้ายต่อยซ้ายขวาคอล็อกตีเหนียวนะครับบูสุรีหัวใจเกินร้อยแล้วก็มีศอกนะครับเป็นทีเด็ดพลิกเกมได้ ล่าสุดนั้นก็ชนะคะแนนจิ๊กซอว์ออโต้มวยไทยนะครับ5 กันยายน66ที่รังสิต เป็นการป้องกันแชมป์108 ปอนด์ True4U นะครับ ส่วนด่วน99สจโต้งปาจีนนะครับหรือว่าอเพชรขุนศึก มวยจากยโสธรซ้อมอเพชรขุนศึก18ปีน้ำหนักปล่อย50กิโลสูง157นะครับก็เป็นแชมป์105 ปอนด์ของ True4U นะครับถือว่าเป็นมวยเด็กเบอร์หนึ่งถือว่าเป็นมวยรุ่นเล็กนะครับไม่เกิน105 ปอนด์เบอร์หนึ่งของประเทศไทยในยุคปัจจุบันนะครับฟอร์มสดมาก11ไฟยังไม่แพ้ใครประเภทนะครับมวยบู๊ดุดันนะครับมีทั้งนอกมีทั้งในเตะขาเจาะยางต่อยหมัดแรงหนักลุ้นนับลุ้นน็อกได้ถ้าทนอดทนดีในเหนียวแน่นนะครับล็อกตีแข็งแกร่งแข็งแรง ถ้าทนอดทนดีฟอร์มล่าสุดครับชนะน็อกยก4กำปั้นทองช5พยัคฆ์แบบสู้กันไม่ได้เลย9 สิงหาคม6ที่ราชดำเนินนะครับโดนนับ8ไปก่อนด้วยนะครับแต่ว่า ก็ยังไม่สะเทือนนะครับพลิกกลับมาชนะน็อกได้ วันนี้นะครับเจอกันกับแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์นะครับก็เลทนะครับเปิดเลทตีกลับไปตีกลับมาล่าสุดหยุดอยู่ที่เสมอแหลมโพนะครับล่าสุดหยุดอยู่ที่เสมอแหลมโพนะครับมุมมองผมนะครับแหลมโพได้เปรียบวงในได้เปรียบรูปร่างนะครับได้เปรียบน้ำหนักปล่อยส่วนด่วน99ได้เปรียบลูกหนักลูกแรงถ้าทนอดทนนะครับผมชอบไปที่แหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์นะครับผมชอบไปที่แหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์มันเปรียบกับรถกระบะไปชนรถ10 ล้อนะครับแหลมโพน่าจะดีกว่า จะชนะด่วน99สจโต้งปาจีนเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิเคราะห์มวยไทยด้วยนะครับ